สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับ วันนี้พบกับเม้งเพชรยนต์ครับ ตรงหน้าครับเรามีของตัวรถเก๋งครับ 4 ประตูครับผมปี 2018 ที่เป็นเครื่องยนต์ เบนซินครับขนาด 1.5 ครับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ 16 วาล์วครับ 4 สูบเรียง ครับ กับ Toyota Vios ครับ 1.5E ปี 2018 ครับคันนี้เลขมาอยู่ที่ 110,000 ครับ ราคารถอยู่ที่ 379,000 บาทครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเรื่องตัวรถ ครับ 4 ประตูสีบรอนซ์เงินคันนี้ครับสามารถเข้าดูเรียนรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย 68 ครับแยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวเราพามาชมเลยของตัวรถด้านหน้าด้วยกันครับ ด้านหน้าครับลูกค้าจะได้ส่วนตัวไฟที่เป็น multi-reflector นะครับด้านในครับเป็นหลอดไฟไส้ฮาโลเจนนะครับ ไฟเลี้ยวครับเป็นหลอดไส้สีส้มปกติครับโคมด้านหน้าสภาพเดิมๆครับไม่มีริ้วรอยนะครับ โคมแท้ๆเดิมๆจากโรงงานเลยมี ในส่วนตัวท้ายที่เป็นรุ่นของตัว Vios บอกอยู่ชัดเจนนะครับ กระจังหน้าด้านหน้าครับของตัวปี 2018 ครับคันนี้ออกแบบดีไซน์มาให้เป็นพลาสติกสีดำที่เป็นตัว V นะครับตัวทีมหรือโลโก้ของ Toyota ยังอยู่เหมือนเดิม เป็นปกตินะครับไฟฝั่งซ้ายครับ multi-reflector หลอดไฟฮาโลเจนมีให้เหมือนเดิมหลอด ไฟเลี้ยวสีไส้สีส้ม มีเหมือนเดิมเป็นปกตินะครับโคมแท้ๆเดิมๆจากโรงงานนะครับคันนี้สภาพเดิมๆเลย ลูกค้าจะได้ในส่วนตัวไฟที่เป็น fog lamp หรือไฟตัดหมอกคู่หน้ามานะครับผมกระจังด้านหน้าพลาสติกจะเป็นสีดำจะให้ดูอะไรของตัวไฟตัดหมอกก่อนครับ ไม่มีริ้วรอยของรอยแตกหักหรือรอยร้าวครับผมกระจังด้านหน้าสภาพเดิมๆตัดในส่วนตัวด้านล่างที่เป็นสีดำครับขอบสเกิร์ตด้านล่างเป็นสีบรอนซ์ ครับสีเดียวกับตัวรถนะครับ ฝั่งขวาครับไฟตัดหมอกยังเหมือนเดิมชัดเจนครับ ไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวของตัวโคมไฟตัดหมอกนะครับ ลูกค้าจะได้ในส่วนตัวอะไรของตัวรถทะเบียนคันนี้ครับที่เป็น7กไก่พอพานครับ2072ครับกรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวเราพาชมในของตัวฝากระโปรงด้านหน้าดีกว่าครับ ฝากระโปรงด้านหน้าครับสภาพเดิมๆเลยไม่มีริ้วรอยนะครับ รอยบุบหรือรอยลักยิ้มขอบสามเหลี่ยมของตัวฝากระโปรงขอบข้างๆสภาพเหมือนเดิมเป็นปกติทั้งสองฝั่งเลยนะครับ รถสภาพสวยๆครับตอนนี้สภาพนางฟ้าเลยเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับคันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับตรงนี้อาจจะส่งอยู่ค่างวดตกอยู่ประมาณไม่เกิน6,000 ต้นๆครับตรงนี้สามารถเข้าดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ กระจังด้านหน้าครับสภาพแนบชิดติดเหมือนเดิมนะครับไม่มีรอยห่างหรือรอยแก็บด้านหน้านะครับ ล้อครับลูกค้าจะได้ส่วนตัวล้อที่เป็นแม็กครับสีเงินนะครับบรอนซ์เงิน รายละเอียดของตัวล้อครับล้อจะอยู่ ล้อที่เป็นขนาด15นิ้วครับด้านหน้าเป็นน็อต4รูนะครับ ด้านหน้าเป็นเบรกดิสนะครับยางยี่ห้อโยโกฮาม่าเลยครับผมยี่ห้อเลยยี่ห้อนี้เลยแพงนะครับไอ้ตัวยาง หน้ากว้างของยางครับอยู่ที่185ครับความหนา60เป็นยาง R15 รายละเอียดของตัวปียางครับปี20เลยครับ ยังใช้งานได้อีกยาวๆครับ คันนี้ 2-3 ปีเลยครับ หน้ายางสภาพเหมือนเดิม ไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยร้าวความลึกของตัวยางสภาพเดิมปกติ โช้คด้านหน้าสภาพแห้งๆเหมือนเดิมปกตินะครับไม่มีรอยซึมตัวน้ำมันบังโคลนครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวหมุดพลาสติกยังยึดติดเป็นเหมือนเดิมปกติครับ คันนี้ครับลูกค้าจะได้ส่วนตรงไฟที่เป็นไฟ เลี้ยวครับโคมเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับด้านล่างจะตัดในส่วนตัวพลาสติกที่เป็นสีดำด้านปกตินะครับไฟเลี้ยวมีให้ตรงกระจกมองข้างนะครับ คันนี้ครับในส่วนตัวกันสาดไม่มีครับเดี๋ยวทางเราทำการติดตั้งแถมให้ทางลูกค้าครับเป็นส่วนของตัวกันสาดประตูทั้ง4บานเลย คันนี้ครับเราติดฟิล์มรายละเอียดของตัวด้านหน้าเป็น 60% ครับด้านข้างครับเป็นฟิล์มที่เป็น 80% นะครับรอบคันที่เหลือครับด้านจับสีเดียวกับตัวรถครับกระจกเดิมๆแท้ๆจากโรงงานครับมีรายละเอียดของตัวกระจกที่เป็นตัว auto alarm ครับของตัว Security System ครับที่ป้องกันการขโมยโจรกรรมนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราพาดูเลยของตัวแผงประตูฝั่งซ้ายครับ แผงประตูฝั่งซ้ายครับดีไซน์ขึ้นรูปด้วยพลาสติกครับสีดำปกติครับตัด trim ขอบที่เป็นครับ สีชมพูนะครับสีออกชมพูทองแดงนิดนึงนะครับด้านจับพลาสติกสีดำเหมือนเดิมด้านล่างเป็นพลาสติกสีดำเหมือนเดิมนะครับเป็นในส่วนตัวกระจกเลื่อนไฟฟ้าปกติครับมีล็อก ให้ออโต้ครับปกติเลยที่วางแก้วน้ำมีให้ครับอาจจะวางขวดน้ำได้แต่แก้วยติ32 ออนซ์น่าจะวางไม่ได้นะครับตรงนี้ลำโพงด้านหน้ามีให้เหมือนเดิมชัดเจนครับขอบลูกยางสภาพเดิมๆรอยตะเข็บของซิลิโคนรอยเม็ดอาร์ค marking เชื่อมต่อจากโรงงานเหมือนเดิมปกตินะครับ ให้ดูรายของตัวรอยเชื่อมแท้ๆจากโรงงานครับ ขอบด้านล่างสภาพเดิมๆครับไม่มีการเชื่อมต่อนะครับหรือว่าการชนด้านประตูนะครับฝั่งซ้ายของบุคคลด้านข้าง โครงสร้างครับด้านหน้า น็อต เดิมๆครับไม่มีการนำประแจไปไขหรือว่าถอดออกในส่วนตัวประตูด้านข้างนะครับ โครงสร้างรอยเป็น arc marking การเชื่อมต่อครับจาก robot จากโรงงานสภาพกลมๆแท้ๆเหมือนเดิมเป็นปกติเลย ภายในคันนี้ลูกค้าจะได้ส่วนตัวเบาะที่เป็นเบาะผ้านะครับสามารถปรับเอนเบาะได้และสไลด์หน้าด้านหลังได้ปกติครับมีที่วางแก้วน้ำของบุคคลนั่งข้างให้ครับ เดี๋ยวเราพาดูของตัวเสาบีด้วยกันครับเสาบีสภาพเหมือนเดิมเลย nameplate สติ๊กเกอร์มีให้ครับของโตโยต้าเลยชัดเจนครับหัวน็อตทุกอย่าง เหลี่ยมคมๆครับไม่มีการถอดของตัวประแจนะครับ ทั้งข้างล่างข้างบนและข้างล่างนะครับ เหลี่ยมเดิมๆเลยโครงสร้างสีทุกอย่างจะเป็นเหมือนเดิมปกติ กระจกครับฝั่งซ้ายด้านหลังครับ แท้ๆเดิมๆจากโรงงานครับ กันสาดจะผมติดตั้งให้อะไรตรงนี้ครับด้ามจับสีเดียวกับตัวรถครับแผงประตูฝั่งซ้าย พื้นรถด้วยพลาสติกเหมือนเดิม ด้านล่างเป็นพลาสติกนะครับ มีช่องใส่เหรียญกระจกเลื่อนไฟฟ้าครับด้ามจับเป็นสีดำมีลำโพงให้เหมือนเดิม หัวน็อตสภาพเดิมๆครับไม่มีการถอดของตัวประแจนะครับรอยโครงสร้าง ประตูด้านหลังครับรอยเป็นอาร์คเชื่อมจาก robot โรงงาน เรียงตัวปกติเหมือนเดิมครับ โดนด้านหลังครับลายของตัวงานสีครับเหมือนเดิมครับไม่มีรอยนูนหรือการเก็บงานของตัวสีด้านข้างของตัวบอดี้ด้านท้ายนะครับเหมือนเดิมชัดเจนปกติ หลังคาสภาพเดิมๆเลย อาจจะมีแค่เศษฝุ่นเล็กน้อยอย่าผมทำการชำระล้างปรับสภาพก่อนส่งมอบทางลูกค้าครับเบื้องต้น สายสัญญาณผมมีให้ด้านหลังครับปกติเลย รายละเอียดของตัวล้อครับฝั่งซ้ายครับเป็นแม็กเดียวกันครับขนาดที่15ครับ รายละเอียดของตัวล้อสภาพเดิมๆครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยร้าวนะครับเหมือนเดิมด้านหลังเป็นเบรกดำนะครับด้านหน้าเป็นเบรกดิสโช้คด้านหน้าสภาพด้านหลังครับโทษทีครับสภาพแห้งเหมือนเดิมปกติครับซุ้มล้อทุกอย่างสภาพเหมือนปกติเลยไอของตัวยาง ให้ดูครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับความลึกของยางใช้งานได้ยาว ชนด้านท้ายครับสภาพเหมือนเดิมแนบชิดติดเป็นปกตินะครับไฟด้านท้ายครับ เหมือนเดิมครับ สภาพเหมือนเดิมปกติเลย LED เรียงตัวปกติด้านล่างเป็นหลอดไส้สีส้มนะครับ มีในส่วนตัวชุดเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ทางลูกค้านะครับ2จุดคันนี้จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับกระจกพับเป็นไฟฟ้าปกติเลย ทีมหรือแบสโอบีออสมีให้เหมือนเดิมนะครับโลโก้โตโยต้ามีให้ท้ายตัวรุ่น E มีให้เหมือนเดิม แล้วก็อะไรของตัวคันนี้จะมีไฟเบรกดวงที่3ครับตรงกระจกด้านหลังนะครับมีกระจกของอะไรของการไล่ในส่วนตัวรองน้ำด้านหลังนะครับกระจกแท้ๆเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไฟด้านขวาครับเหมือนเดิมครับตัดขอบโครเมียมตรงไฟท้ายนะครับแต่ว่าด้านตรงท้ายฝากระโปรงจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ คันนี้มีไฟทับทิมให้ด้านล่างครับคู่หน้าให้ทางลูกค้านะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับไฟทับทิม มีให้ลูกค้านะครับ สภาพโคมด้านท้ายครับสภาพเดิมๆครับไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับสเกิร์ตด้านหลังสภาพเหมือนเดิมปกติเลย แนบชิดเป็นปกติครับเดี๋ยวผมให้ทำการดูอะไรของตัวท้ายรถด้วยกันครับ สักครู่นะครับ ด้านท้ายครับ ฝากระโปรง เดิมๆแท้ๆ ไม่มีการถอดจากโรงงานนะครับทั้งหัวน็อตบนและล่างนะครับรอยตะเข็บซิลิโคนทุกอย่าง มีให้เหมือนเดิมปกติครับไม่มีการถอดหรือการชนโครงสร้างหรือการถอดของตัวท้ายครับหลัง กระโปรงครับตรงนี้ หลังกระโปรงท้ายนะครับหัวน็อตทุกอย่างเรียบคมๆเหมือนเดิม ตะเข็บรอยเชื่อมต่อทุกอย่างเหมือนเดิมปกตินะครับดูโครงสร้างได้เลย ทั้งสองฝั่งครับ สภาพเหมือนเดิมครับแท้ๆออกเหมือนออกจากป้ายแดงมาครับคันนี้มีไฟเบรกเพิ่มเติมให้อีกหนึ่งดวงครับ ช่องเก็บของด้านหลังครับค่อนข้างจะกว้างครับคันนี้เดี๋ยวผมทำการดูอะไรของตัวถาดรองให้ทางลูกค้านะครับแถมให้ทางลูกค้าไปเลยถาดรองด้านหลัง ล้ออะไหล่ผมมีให้ครับชุดประแจแล้วก็แม่แรงจะอยู่ด้านหน้าฝั่งคนขับนะด้านล่างนะครับ เดี๋ยวพาชมในตัวฝั่งขวาครับ ของประตูด้านหลังครับ ประตูด้านหลังครับกระจกแท้ๆเดิมๆเหมือนกันครับ จากโรงงานกันสาดผมติดให้ด้ามจับมีให้เหมือนเดิม ครับแม็กด้านล่างครับเป็นแม็กเหมือนกันขนาด15นิ้วเป็นน็อต4รูด้านหลังเป็นเบรกดำนะครับโช้คด้านหน้าสภาพแห้งๆเหมือนเดิมปกติเลย อาจจะมีแค่เศษฝุ่นผมต้องทำการปรับสภาพอะไรของตัวรถก่อนส่งมอบทางลูกค้าเบื้องต้นอยู่แล้วครับ ยางสภาพเดิมๆครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวครับตรงนี้ถ้าลูกค้ามาดูแล้วไม่ชอบใจในของตัวยางผมทำการเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์ให้ครับเบื้องต้นแต่ถ้าต้องการเปลี่ยนอะไรของตัวยางที่เป็นยี่ห้ออาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมตรงนี้ครับต้องแจ้งทางลูกค้าก่อนนะครับ สภาพแม็กเหมือนเดิมไม่รอยปีฟุตบาทนะครับยางครับ อะไรของตัวปียางครับปี 2000 เดี๋ยวผมให้ดูอะไรของตัวยางก่อนครับ ปี 2020ครับปียังปี2020เลย ใช้งานได้อีกยาวๆความลึกของลูกยางไม่ต้องพูดถึงครับใช้งานได้อีก 2-3 ปีครับยางยี่ห้อโยโกฮาม่าเลยครับ แผงประตูครับฝั่งด้านหลัง เหมือนเดิมครับพลาสติกครับมีช่องใส่เหรียญด้ามจับเป็นสีดำเหมือนเดิมลำโพงด้านหลังมีให้ หัวน็อตทุกอย่างเหมือนเดิมรอยเชื่อมต่อของซิลิโคนรอยเป็นอาร์คเชื่อมต่อจากโรงงานมาเลยปกติ ไม่มีชนโครงสร้างแน่นอนรถยนต์ warranty ครับถ้าลูกค้ารับรถไปเจอพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักทางผมรับซื้อคืน 100% ครับ เราดูแล warranty ให้ทางลูกค้าแล้วครับเบื้องต้นอยู่แล้วด้านหลังเป็นเบาะผ้านะครับเป็นสีดำด้านตรงกลางเป็นลายตะเข็บตะข่ายรังผึ้งครับที่เป็นสีส้ม เบาะสภาพเดิมๆไม่เอาฉีกขาดนะครับเบาะรองคอมีให้ครับ ทั้ง3โซนนะครับซ้ายกลางแล้วก็ขวานะครับด้ามจับของตัวบุคคลนั่งหลังมีให้ทั้ง2ฝั่งนะครับ มี2ฝั่งเลยด้ามจับของประตู ด้ามจับของบุคคลที่นั่งหลังนะครับ กระเป๋าจิงโจ้มีให้ครับของบุคคลที่นั่งขับทั้งสองฝั่งบนนั่งที่นั่งด้านข้างเลยนะครับ มีให้เหมือนเดิมนะครับ ช่องไม้ก็น้ำมีให้ครับ ด้านหน้าตรงกลางนะครับ แผงประตูครับ ฝั่งขวาของบุคคลขับด้านจับเดียวกัน แล้วก็รายละเอียดของตัว กระจกแท้ๆเดิมๆจากโรงงาน ระบบของตัว alarm security ของตัว auto alarm ครับป้องกัน safety ตรงนี้มีให้ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้นะครับสีเดียวกับตัวรถครับฝาครอบของตัวกระจกมองข้าง ล้อแม็กด้านหน้าฝั่งขวาเหมือนเดิมชัดเจนปกติครับไม่มีรอยขูดขีดหรือการปีนฟุตบาทด้านหน้าเป็นเบรกดิส ครับยางปี 20 เลยครับริ้วรอยไม่มีแน่นอน ความลึกของตัวยางใช้งานได้ยาวๆครับ โช้คด้านหน้าแห้งๆเหมือนเดิมปกตินะครับ ให้ดูรายของตัวซุ้มล้อก่อนสภาพเดิมๆเลย จากด้านหน้าครับสภาพเหมือนเดิมปกติครับแนบชิดติดเป็นปกติเหมือนเดิมไม่มีรอยห่างหรือรอยแก็บนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูของตัวด้านในดีกว่าครับ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทธรรมดานะครับอันนี้ จะไม่ใช่ปุ่มที่เป็นตัว Engine Start นะครับ แผงประตูเหมือนเดิมขึ้นด้วยพลาสติก ครับสีดำตัดขอบที่เป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับ มีด้ามจับพัดเปิดประตูเป็นสีดำปกติ มีที่ล็อกกระจกนะครับ เปิดปิดอัตโนมัติ มีบรรทัดออโต้ของกระจกบานครับที่บุคคลนั่งขับ ขึ้นลงปกติครับที่เหลือเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดานะครับ มีช่องใส่เหรียญที่วางแก้วน้ำมีให้ แล้วก็ลำโพงด้านหน้ามีให้เหมือนเดิมครับ โครงสร้าง ทุกอย่างเหมือนเดิมปกติครับ ไม่มีการถอดนะครับ โครงสร้างคันนี้ ล้อเม็ดอาร์คสภาพเดิมๆเชื่อมต่อจากโรบอทจากโรงงานเลย เบาะของบุคคลที่นั่งขับครับเป็นเบาะผ้าเหมือนกันครับ ปรับได้ 6 ทิศทางครับ เอนหลังได้ครับ ปัดขึ้นลงสไลด์หน้าหน้าและหลังครับ แล้วก็อะไรของตัวถังน้ำมันครับ สามารถเปิดได้ครับ ทางด้านข้างเลย แล้วก็ฝาท้าย ครับตรงนี้ฝากระโปรงจะเปิดตรงฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนตัวกระจกพับไฟฟ้านะครับคันนี้ แล้วก็ปรับเป็นอะไรของตัวกระจกได้นะครับ มีการเลื่อนถลายหรือการทรงตัวครับคันนี้สามารถปรับได้ เดี๋ยวผมมาพาชมอะไรของตัวด้านในด้วยกันครับ ผมขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ลูกค้าเครื่องต้นกันนะครับ รอบเครื่องครับเดินเป็นปกตินะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ สามารถปรับ รายละเอียดของตัวพวงมาลัยเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ พวงมาลัยสามารถปรับได้แค่2ทิศทางนะครับคันนี้ขึ้นลงปกตินะครับ ปรับพวงมาลัย2ทิศทางขึ้นลงธรรมดานะครับ ผมขออนุญาตล็อกแป๊บนึงนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 113,693 ครับ ฝั่งซ้ายเกี่ยวกับวัดรอบครับความตรงกลางความเร็ว มีหน้าจอบอกเลยของตัวเวลาเกียร์ที่เข้า แล้วก็ระยะของการใช้งานปรับทิป A ทิป B ได้ปกติจากด้านข้างได้เลย ครับทิป A ทิป B ครับอะไรของตัวเกียร์น้ำมันเป็นเข็มปกตินะครับ คอนโซลด้านหน้าครับผม ดีไซน์ด้วยพลาสติกสีดำครับวิทยุเป็นวิทยุธรรมดาครับ สามารถใส่ CD ได้มีพอร์ตของตัว USB แล้วก็AUX ครับ มีปุ่มของตัว Engine Start ปุ่มของตัว Engine นะครับ โทษทีครับ ปุ่มของตัวฉุกเฉินครับผม โทษทีครับ ตรงกลางมีปุ่มของตัวฉุกเฉินไฟฉุกเฉินให้ครับ แอร์เย็นๆสภาพเดิมๆครับคอนโซลด้านหน้าครับระบบแอร์แบ็กของตัวคู่หน้ามีให้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับคันนี้3ก้านตัดขอบด้านล่างที่เป็นสีพลาสติกสีดำเงานะครับ แอร์เป็น manual ปกติครับ ปรับเลยของตัวพัดลมได้ครับ แล้วก็ทิศทางลมแล้วก็ระดับของตัวแอร์ครับอุณหภูมิ ดึงลมภายในภายนอกได้ครับไล่ฝ้าได้มีปุ่ม power outlet ครับ เกียร์เป็น CVT ครับผมธรรมดาครับ PIND ครับมีปุ่มของตัว Paddle Shift ครับระดับของตัวเกียร์ขึ้นครับปกติเลย เบรกดึงมือเป็น manual ปกตินะครับคันนี้ เกียร์ลิ้นชักมีให้ครับ ภาษีพรบผมต่อให้ยันปีหน้าเลยครับอะไรของตัวรถคันนี้ปี 18 นะครับให้ลูกค้าดูก่อน รถสภาพเดิมๆสวยๆครับคันนี้ตัดขอบทิมที่เป็น สีชมพูอ่อนนะครับ โซนด้านหน้าแผงกระจกไม่มีกระจกนะครับไฟคอนโซลด้านหน้ามีให้ แล้วก็บุคคลขับมีกระจกให้นะครับ ที่ด้ามจับมีให้ครับของบุคคลที่นั่งขับครับแล้วก็บุคคลที่นั่งข้างมีให้ครับ ไฟห้องโดยสารตรงนี้จะไม่มีให้นะครับ รถสภาพเดิมๆครับไม่มีรอยฉีกขาดของตัวเบาะนะครับ เบาะสภาพเดิมๆเลยผมให้ดูเลย ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับถ้ามีฉีกขาดผมทำการเปลี่ยนอะไรของตัวเบาะให้เลย ลูกค้าสามารถจะหุ้มเบาะอะไรของตัวเบาะหนังได้ครับเพิ่มเติมตรงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายครับสามารถลงไปในยอดจัดได้ครับเบื้องต้น รถสภาพสวยๆตรงนี้เลยครับสามารถเข้าดูเลยรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับเดี๋ยวเราพาชมในของตัวรถห้องเครื่องด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับลูกค้าจะได้สัดส่วนของตัวเครื่องยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงเบนซินครับขนาด 1.5 ครับที่เป็น Duo VVTi ครับ 16 วาล์ว 4 สูบเรียงแถวครับกำลังแรงม้าครับอยู่ที่ 117 แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ 146 นิวตันเมตรครับรายละเอียดของอัตราการสิ้นเปลืองครับคันนี้เครื่องยนต์ 1,500 ครับสามารถขับได้ประมาณ 18 กิโลถึง 19 กิโลต่อลิตรครับผม รายของตัวเครื่องยนต์ครับฝาครอบมีให้ครับผมก็รายละเอียดของตัวเครื่องสภาพเดิมๆรอบเดินนิ่งปกติไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับ ผลลัพธ์ทุกอย่างยังเป็นปกติเหมือนเดิมเลย รายละเอียดของตัวฝากระโปรงด้านหน้าสภาพเดิมๆครับไม่มีการถอดของตัวฝากระโปรงด้านหน้านะครับ รอยเม็ดอาร์คโครงสร้างสติกเกอร์มีให้เหมือนเดิมชัดเจนเป็นปกติเลย ฝั่งซ้ายก็เหมือนกันนะครับไม่มีการถอดของตัวน็อตนะครับโครงสร้างรอยเม็ดอาร์คมกผมมีให้เหมือนเดิมโครงสร้างด้านหน้า warranty ให้อยู่แล้วครับโครงสร้างไม่มีชนแน่นอนถ้ามีแล้ว ถ้ามีไปเช็คประวัติศูนย์มา นำมาคืนผมได้เลยผมรับซื้อคืนครับเดี๋ยวผมเช็คประวัติศูนย์ให้เลยครับอะไรของตัวรถคันนี้ครับถ้าลูกค้าต้องการอะไรของตัวการเช็คประวัติศูนย์ตรงนี้ผมดูแลให้ครับ warranty ให้ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ครับไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่30วันหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปถ้ามีปัญหาครับสามารถนำมาเคลมหรือเปลี่ยนอะไรตรงนี้ได้เลยครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจในของรถปี 2018 กับ Toyota Vios 1.5E คันนี้ครับสามารถเข้าดูในรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ สำหรับลูกค้าครับท่านใดที่สนใจเลยของตัวรถเก๋ง4ประตูปี 2018 ครับคันนี้ออปชั่นจัดเต็มอยู่แล้วครับลายของตัวกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ฝาตัดหมอกมีให้ครับ แม็กเป็นแม็กอลลอยครับขนาด 15 นิ้วยางโยโกฮาม่าด้วยปี 20 คันนี้ครับ สามารถเข้าดูเรียนรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย68ครับแยก1มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับลูกอาชีพของลูกค้าครับสามารถออกรถได้อยู่แล้วครับผมลูกค้าที่มีเครดิตครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับผมดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 ครับตลอด4ปี5ปีจะเป็น 2.79 ครับ6กับ7ปีจะเป็น 2.99 ครับตรงนี้หรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนครับสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดกับทางเซียเม้งได้ครับที่เบอร์ 064 146 6023 เลยแอดไลน์ตามเบอร์นี้ได้เลยครับผมเรามีบริการของการส่งเจ้าหน้าที่เซ็นเอกสารตามที่อยู่ของลูกค้าครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาดูอะไรของตัว เซ็นเอกสารที่บริษัทนะครับเรามีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ครับคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นยังไงครับขอฝาก EP นี้ด้วยครับเกี่ยวกับอะไรของตัวรถ Toyota Vios 1.5e ปี 2018 ครับคันนี้เลขไมล์แค่ 110,000 เองครับ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับยังไงครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือ 2 ตรงนี้เลยครับผม EP หน้าเรามีรถเข้ามาใหม่สวยๆเราจะมานำเสนอให้ทางลูกค้านะครับ EP นี้เม้งขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ